アバタローがいた。
アバタロー戦隊 DonBrotthers。アバタロー戦隊 DonBrotthers、いざスタート。さあ楽しもうぜ。勝負勝負。
กราบสวัสดีเพื่อนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะฮะ เพื่อนๆนะฮะที่ติดตามช่องมิตรการนะครับ ผมวันนี้นะฮะเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะฮะก็คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2565 นะครับเวลา 10 โมงเช้าของประเทศไทยนะครับหรือเวลาญี่ปุ่นเนี่ยคือตอนเที่ยงตรงในวันนี้ทางญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการเปิดจัดงานแถลงข่าวนะครับการเปิดตัวการ์ตูนขบวนการ5สีหรือซุปเปอร์เซนไตขบวนการใหม่ที่เป็นขบวนการที่ 46 ของเซนไตนะฮะนั่นก็คือขบวนการอวตารดอนบราเธอร์ ตื่นเต้นกันไหมครับผม ที่จริงเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็ได้บอกมาแล้วนะว่าวันนี้คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะมีการจัดงานแถลงข่าวนะครับผมแล้วเขาก็บอกแบบ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะก่อนวันแถลงข่าวนะครับบอกว่าเฮ้ยวันนี้ที่เขาจัดการแถลงข่าว DonBrotthers เนี่ยเขาจะบอกนักแสดงบอกทีมเพลงนักร้องประกอบคือใครและมีเซอร์ไพรส์นักแสดงด้วยนะฮะซึ่งไอ้เซอร์ไพรส์นักแสดงเนี่ยถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์จริงว่ะเซอร์ไพรส์จริงว่ะเพื่อนๆ ตอนแรกเนี่ยผมดูจากภาพเนี่ย DonBrotthers เนี่ยคือมันจะมี5ตัวละครใช่ไหมแต่มันจะมีผิดแปลกไป2ตัวคือไอ้สีชมพูกับ สีดำครับผมคิดว่าเฮ้ยตัวละครที่เป็นคนเนี่ยมันน่าจะมีไม่เกิน3คนหรอกอ่ะ2คน3คนประมาณเนี้ยแต่เปิดประพางวันนี้นะครับผมเปิดตัวทีเดียวเลยนะฮะ5คนเลยครับผมมีตัวละครหลัก5คนเลยนะครับผมที่จะแปลงร่างเป็น DonBrotthers นะก็รู้สึกแบบอีตกใจเล็กน้อยว่าเฮ้ยผิดคาดว่ะผิดคาดจริงๆผิดคาดเลยผิดคาดว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเอาตัวละครเนี่ย ที่เป็นคนเล่นเนี่ย5คนเนี่ยมาเล่นเลยนะฮะก็รู้สึกก็ดีนะฮะแต่ที่มันติดตรงนิดนึงที่ผมบอกว่า ผมกลัวใจแบบว่าใจคนสร้างอ่ะมันจะทำแบบ CG ไม่ดีอ่ะเพื่อนๆ ก็เป็นซะจริงๆอ่ะ CG ไม่ดีเลยอ่ะ CG เอฟเฟกต์การทำให้ตัวสีชมพูกับตัวสีดำมันไม่ดีเลยอ่ะเพื่อนๆทำไงดีอ่ะผมว่าแล้ว ว่ามันต้องออกมาห่วยแน่ๆ ก็ห่วยจริงอ่ะ คือมันลอยมากเลยอ่ะผมดู teaser มันลอยมากเลยอ่ะเพื่อนๆดู teaser ยังฮะถ้าแนะนำนะฮะว่ามันลอยยังไงเนี่ย แนะนำให้ไปดูนะ teaser มันลอยมากอ่ะมันไม่สมจริงเลยอ่ะ <laughs> ทำไงดี ดูอีกสักรอบ ดอนโมทาโร่เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับธีมนิทานปรัมปรานะทุกคนนะมันก็จะมีสีแดงสีชมพูนะสีเหลืองสีดำสีน้ำเงินนะครับผม เนี่ยมันลอยอ่ะ ภาพมันลอยมากเลยอ่ะ มันลอยอ่ะ ลอยจริงนะ ที่ตอนที่ระเบิดตอนที่ระเบิดรวมอ่ะระเบิดทั้ง5คนรวมอ่ะดูแล้วยิ่งแม่งยิ่งลอยเลยอ่ะ ผิดหวังมากเลย ไม่ใช่ว่าผิดหวังดิคือเดาไว้อยู่แล้วว่า คือขอร้องอ่ะถ้าทำเป็น CG อย่างเงี้ยคืออยากให้ทำมันดีๆหน่อยอ่ะ เนี่ยดูแต่เดี๋ยวถ่ายภาพให้ดู นี่ดูเลยฮะตอนที่แบบฉากมันระเบิดขึ้นมาปุ้มอย่างเงี้ย คือไอ้2ตัวที่เป็น CG ที่เป็นไก่ฟ้ากับตัวที่เป็นหมาดำมันลอยมากอ่ะ มันดูแบบโอ้ดูป่วยเลยอ่ะมันดูแบบ ไม่น่าดูเลยอ่ะ ผมก็ตอนแรกผมบอกว่าผมกลัวใจผู้สร้างมากว่าเขาจะทำ CG ออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ ก็คุณอุตส่าห์แบบทำแบบจงใจให้แบบไอ้2ตัวเนี้ยมันเป็นแบบต้องทำ CG คุณก็ทำดีหน่อยได้ไหมอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ ลอยเลย บ่นนิดนึงว่ามันลอยอ่ะ ไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย <laughs> ใครเป็นผมมากก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะฮะว่าเฮ้ยมันลอยไหมหรือมันแบบมองข้ามไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวดูเนื้อเรื่องอีกทีนึงนะว่าเนื้อเรื่องของขบวนการ DonBrotthers เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะว่ามันจะแปลกมันป่วยไหมหรือมันจะสนุกนะครับผมนี่ก็ต้องรอดูนะฮะ ของขบวนการ DonBrotthers นะฮะ ขบวนการ DonBrotthers เนี่ยที่เขาบอกมาเนี่ยที่จะลงวันฉายเนี่ยเขาลงวันเขาบอกวันฉายมานะตั้งแต่ต้นแล้วนะก็คือวันฉายของเขาเนี่ยคือวันที่6มีนาคมปีพ.ศ. 2565นะคะก็คือต่อจากขบวนการที่ครบรอบ 45 ปีเซนไตก็คือขบวนการเซนไคเจอร์นะครับผมจะฉายในเวลา 9:30 น.ถึงเวลา 10 น.ตามที่ญี่ปุ่นนะผมก็รอดูได้นะครับผมวันนี้นะฮะนอกจากที่เราดู teaser กันแล้วนะฮะเราก็รู้สึกว่าผิดหวังกับตัวละครที่เป็น CG นะฮะก็ตามนั้นฮะก็รู้สึกว่าผิดหวังจริงๆอ่ะนะฮะแต่มันก็ มันก็ไม่ใช่ว่า ไอ้ตัวละคร2ตัวเนี่ยที่เป็นไก่ฟ้ากับตัวที่เป็นสีดำเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นไปตลอดนะฮะเพราะว่าไก่ฟ้าเนี่ยมันสูงถึง220เมตรนะฮะแต่ไอ้ตัว หมาดำเนี่ยมันสูงแค่เมตรเดียวนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือหลังจากที่ออกโปสเตอร์มาเนี่ยก็คือโปสเตอร์ที่เห็น ว่ามีตัวแบบตัวโดดสีชมพูกับตัวสีดำมาเนี่ยคือไม่นานนะฮะวันสองวันก็ปล่อยภาพออกมานะฮะว่าเฮ้ย มันก็มีตัวคนที่ขนาดเท่ากันด้วยนะคือสีแดงน้ำเงิน เหลืองนะฮะชมพูดำนะฮะมันก็จะมีแบบขนาดปกติแบบเซนไตทั่วไปด้วยนะนะฮะก็ต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วน นะฮะการแปลงร่างนะฮะแปลงร่างเนี่ยเขาก็จะใช้เหมือนว่าใช้แว่นในการแปลงร่างนะฮะ นะผมซึ่งไอ้ทีมเรื่องคือการแปลงร่างโดยอวตารเนี่ยตอนแปลงร่างเนี่ยคือจะใส่แว่นสีสีด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ปกติก็ผมในวันแถลงข่าวเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตัวนักแสดงหลักว่ามีใครบ้างนะมีเพลงเปิดเนี่ยเป็นใครเพลงเปิดเนี่ยก็จะมีชื่อว่าโอเรโกโร่นะฮะโอริวันนะฮะซึ่งคนขับร้องเพลงนี้ก็คือคุณโมริซากิวินนะครับผมก็ ฟังเพลงแล้วเนี่ยเพลงเขาก็สนุกใช้ได้เลยครับผมเพลงน่าฟังอยู่นะครับเพลงน่าฟังอยู่ก็ตัวละครหลักของเราเนี่ยคือดอนบราเธอร์เนี่ยมันก็จะมี5ตัวละครใช่ไหมฮะตัวแรกเนี่ยก็คือดอนโมโมทาโร่นะฮะซึ่งดอนโมโมทาโร่เนี่ยตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยชื่อว่าโมโมอิทาโร่นะฮะแสดงโดยคุณโคเฮฮิกุจินะฮะซึ่งเด็กน้อยคนนี้คือมาจากห้วงอวกาศด้วยแคปซูลนะครับรูปทรงลูกพีชนะฮะเขาใช้เวลาเติบโตเป็นหนุ่มใหญ่ในเวลาอันสั้น เป็นคนที่โกหกคนอื่นไม่เป็นนะด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ทาโร่เนี่ยหนีออกจากบ้านและได้รับอุปกรณ์แปลงร่างมาจากพ่อเลี้ยงของเขานั่นเองนะฮะต่อมาครับตัวสีน้ำเงินนะฮะที่เป็นลิงนะฮะเขาคนนี้ชื่อว่าซารุบาเทอร์นะฮะซารุบาเทอร์เนี่ยตอนเป็นมนุษย์เนี่ยชื่อว่าซารุฮาระ ชินอิจินะฮะแสดงโดยยูโรแป๊บปุนะฮะอ่านอย่างนิดหนึ่งนะเขาบอกว่าคนนี้เป็นโปรไฟล์ดีสุขุมไม่ที่ปรึกษาให้คนรอบข้างได้นะฮะมักถูกเพื่อนบ้านเนี่ยเรียกว่าศาสตราจารย์อยู่บ่อยๆและมีความสามารถเป็นนักสืบในตัวด้วยนั่นเองนะฮะ คนต่อมาเป็นผู้หญิงคนเดียวในเรื่องนะฮะของตระกูลดอนโมโมทาโร่นะฮะคนนี้ก็คือตัวสีเหลืองนะทุกคนนะมีชื่อว่าอินุซิสเตอร์นะฮะหรือว่าตอนเป็นร่างมนุษย์เนี่ยที่มีชื่อว่าคิโตะฮารุกะนะฮะแสดงโดยคุณชิดะโคฮาคุนะฮะเป็นสาวน้อยผู้ชื่นชอบการวาดมังงะมีรางวัลการันตีมากมายแม้มีความฝันนะฮะที่จะโลดแล่นบนโลกแห่งหนังสือการ์ตูนนะฮะแต่เธอกลับต้องมาเป็นหนึ่งในแก๊ง DonBrotthers แบบงงๆซึ่งเธอเองนะฮะมักจะหาแรงบันดาลใจจากคนรอบข้างมาวาดเป็นผลงานของเธอเสมอๆนะฮะตอนนี้นะฮะอาศัยอยู่กับน้าที่เป็นนักสืบและทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งด้วยนะฮะ ต่อมาครับผมตัวสีดำนะครับคนนี้นะฮะมีชื่อว่าอินุบราเธอร์นะฮะอินุบราเธอร์เนี่ยชื่อตัวละครที่เป็นคนเนี่ยก็จะมีชื่อว่าอินุสุเกะนะฮะซึบาสะแสดงโดยคุณฮิรากิทาโร่นะฮะเป็นคนที่ไม่เชื่อใจชาวบ้านเลยเห็นแก่ตัวมากและต้องการมาเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ตนเนี่ยไม่ทำผิดนะขณะที่กำลังหลบหนีการจับกุมของตำรวจเนี่ยไปพร้อมกับการตามหาผู้ร้ายตัวจริงด้วยนะครับผมนะ ต่อมาครับผมคนนี้ก็คือคนสุดท้ายนะฮะก็คือตัวสีชมพูนะฮะที่มีชื่อว่ากิจิบราเธอร์นะฮะกิจิบราเธอร์เนี่ยชื่อตัวละครเนี่ยที่เป็นคนเนี่ยเขาคนนี้ชื่อว่า คิจิโนะซึโยชินะฮะคนนี้แสดงโดยคุณซูซูกิฮิโรฟุกินะฮะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะที่มีอายุเนี่ยถึง33ปีนะผู้ไร้ความฝันทุกอย่างที่ทำไปในแต่ละวันเนี่ยขึ้นอยู่กับภรรยาของเขาจะเป็นคนชี้นำครับผมเฮ้ยมันแปลกอยู่นะว่าเฮ้ยมันก็แปลกใหม่ดีนะว่าไอ้ตัวละครที่เป็นสีชมพูเนี่ย อายุแม่งโคตรแบบมีอายุแล้วก็คือ33ปีแล้วอะแล้วก็มีภรรยาด้วยนะปกติตัวละครที่เป็นตัวหลักเนี่ย จะเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับผมแล้วก็ยังแบบยังไม่มีภรรยาส่วนคนนี้มีภรรยาก็แบบแปลกดีไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องเดาแล้วนะใน teaser ก็มีนะฮะนั่นก็คือเซนไคเซอร์แบล็กนะฮะแสดงโดยนะฮะคุณโคมาอิเนะกิดะนะฮะซึ่งแสดงเป็นไคโตะคนเดิมนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไคโตะที่เป็นภาคต่อจากเซนไคเซอร์หรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นแบบคนละโลกคนละมิติกันอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เซนไคเซอร์แบล็กเนี่ยที่ไคโตะแสดงในเป็น DonBrotthers เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟนะที่คอยแปลงร่างเพื่อช่วยเหลือ DonBrotthers อยู่เบื้องหลังนะและเขาไม่ใช่ไคโตะที่เรารู้จักกันอ่ะผมว่าถ้าไม่ใช่ไคโตะที่รู้จักกันเนี่ยผมว่าก็เป็นคนละโลกของไคโตะเซนไคเจอร์แล้วทุกคนนะครับผม นักแสดงคนหนึ่งครับที่เปิดตัวมาในวันนี้นะฮะนั่นก็คือโมโมอิจินนะฮะแสดงโดยโทชิฮิโร่นะฮะวาดะนะฮะ พ่อเลี้ยงของทาโร่ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในคุกต่างมิติแห่งหนึ่งนะฮะแต่สามารถติดต่อพวก DonBrotthers ได้ผ่านรูปแบบอวตารและเขาคือคนที่มอบอุปกรณ์แปลงร่างให้กับสมาชิกทุกคนด้วยนะครับผม มาดูฝั่งปีศาจกันบ้างครับผมฝั่งปีศาจเนี่ยจะมีชื่อว่ากลุ่มโนโตะนะครับคนแรกเลยเนี่ยมีชื่อว่าโซนอยครับผมโซนอยคนนี้แสดงโดยคุณโทมินากะยูยะนะฮะหัวหน้ากลุ่มผู้หลงใหลการวาดภาพเยือกเย็นนะฮะและสง่างามคือคอนเซปต์ของเขาแหละครับผมต่อมาโซโนนิครับผมคนนี้เนี่ยแสดงโดยคุณมิยาซากิ อามิสะนะฮะยักษ์ที่ชื่นชอบในความรักของพวกมนุษย์นะฮะเธอข้ามมิติมาเพื่อตามหามันหรือเปล่านะอะไรแบบว่าตามหาความรักอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นตัวร้ายคนสุดท้ายของเรื่องนะฮะที่เขาเนี่ย ประกาศมาครับผมคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าโซโนซ่านะครับผมโซโนซ่าเนี่ยแสดงโดยนะฮะคุณทาคาฮาชิชินโนสุเกะนะฮะอสูรหนุ่มที่มีอารมณ์แปรปรวนนะฮะจะหัวเราะหรือร้องไห้ได้แบบไม่เลือกเวลาเลยครับผมวู้ ก็ ไม่มีอะไรครับผมประมาณนี้ก็ต้องรอดูเนื้อเรื่องนะว่าเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงครับผมแต่ก็ รอติดตามแล้วกันฮะก็เนื้อเรื่องก็น่าติดตามดีนะฮะที่มีแปดที่มีแบบว่าแตกต่างเลยก็คือว่าตัวสีชมพูเนี่ยอายุ33ปีนะมีเมียด้วยนะปกติเนี่ยนักรบ เซนไตเนี่ยจะเป็นแบบวัยรุ่นเนาะอันนี้มันเหมือนว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนด้วยครับผมก็แบบแปลกใหม่ดีเนาะก็ต้องรอดูครับผมนะข้อมูลวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องบริการผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah!
はちゃめちゃに暴れやろう。燃え上がれよ魂、風より早く強く。そう今は Go Go どんなもんだやっつけろ。アバターチェンジ。どんな時も Go Cry 心はブラザーズドンドンドンブラ going ドンドンドンブラザーズドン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  Yeah!